เอาไปดูสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงลอยกระทงที่ตามมา เราเคยนำเสนอกันแล้วนะคะสำหรับความรุนแรงของประทัด
ครับอืม
จุดพลุจุดประทัดโดยเฉพาะประทัดนั้นมีการทดลองให้คุณผู้ชมเคยชมกันแล้วในตระเวนข่าวถึงความรุนแรง ทดลองกับวัตถุต่างๆผลไม้ก็มีนะคะ
อา
วันนี้เนี่ยไปดูกันอีกรอบหนึ่งถึงความรุนแรงจะได้เตือนสติกันว่าลอยกระทงปีนี้ ถ้าไม่จำเป็นอย่าเล่นประทัดเลยโดยเฉพาะเด็กนะคะ
ใช่
ติดตามรายงานจากคุณภูดิตกิติสถาพรค่ะ
จากการทดสอบของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดหรือ อี โอ ดี ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย แสดงให้เห็นว่าประทัดปิงปองหรือระเบิดปิงปองสองลูกนี้มีอานุภาพการทำลายล้างสูงครับ การทดสอบการระเบิดของประทัดแต่ละประเภท ทางเจ้าหน้าที่นำเอาประทัดที่มีวางจำหน่ายในท้องตลาดมาทำการทดสอบ ที่สนามยิงปืนหน่วยปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย จากขนาดเล็กไปหาใหญ่ ซึ่งการระเบิดของประทัดนั้นจะต่างกันออกไป
ปิงปองอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เราจะเห็นเด็กๆเขา ถือจุดแล้วก็เอาโยนนะครับถ้าเกิดข้อผิดพลาดเนี่ยอาจจะ เป็นพิการได้นะครับ ก็ ก็ความรุนแรงนี่รุนแรงค่อนข้างมากนะครับ
จากการทดลองนำเอาประทัดปิงปองขนาดเล็กบรรจุในมะละกอทำให้มะละกอขนาด สองร้อย กรัม แตกกระจาย และนำประทัดปิงปองขนาดใหญ่บรรจุในผักกาดขนาด สามร้อย กรัม ก็เป็นในทิศทางเดียวกัน ซึ่งหากเปรียบเสมือนมือคนก็ไม่ต่างอะไรกับสิ่งที่นำมาทดสอบในครั้งนี้
ว่าคิดว่าผลไม้เนี่ยเป็นมือเราเนี่ย ก็ คือมันสามารถทำมือมือเนี่ยขาดได้เลยนะครับก็ฝาก ผู้ที่คิดจะเล่นหรือว่าอะไรเนี่ยต้องดูความปลอดภัยด้วยนะครับครับ
รวมทั้งการทดสอบส้มโอขนาด สี่ร้อย กรัม ซึ่งถือว่าส้มโอมีเปลือกที่หนาและเหนียว ยังไม่สามารถทนต่อการระเบิดของประทัดปิงปองได้ ดังนั้นจึงขอให้ผู้ที่จะนำประทัดปิงปองมาเล่นในช่วงลอยกระทง ไม่ควรนำมาเล่น เพราะประทัดมีอานุภาพการทำลายล้างสูง เทียบเท่ากับระเบิดแรงต่ำ พลเดชไพวันถ่ายภาพ ผู้ดิกิติสถาพรทีมข่าวภูมิภาค รายงานจากจังหวัดเชียงรายครับ
อา